สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องเปียกสกุลแก้วนะครับ ก็วันนี้ครับเจ้ายักษ์เขียวครับทั้งสามคันครับ หมดฤดูกาลแล้วครับ คันนี้นะครับจะเป็น ศักดิ์พัฒนา เค เอ็ม ดี คันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเครื่องให้ดูครับ สายพับ คันนี้จะเป็น หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับ Mitsubishi ครับ ดูเทอร์โบครับ ดูปั๊มครับ ก็คันนี้ตู้ใหญ่ๆกว่านะครับ ตู้ใหญ่กว่านะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น รุ่นก่อนนะครับ น่าจะออกมาได้คันนี้น่าจะสองฤดูกาลนะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง เหมือนกันครับ นี่ครับ ก็เก็บรถแล้วครับ หมดฤดูกาล ปีนี้สามคันน่าจะได้ประมาณ สองพันกว่าครับ ตอนนี้บัญชียังไม่ออกครับ โอ้ล้างแล้วสะอาดครับ นี่ครับคนนี้จะเป็นนายหน้านะครับ อภรนะครับ ส่วนคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ จอดรอครับตามคิว โอ้
Power on. Scanning.
ตาฝรั่งลุยเองนะครับ ใจรักครับใจรัก โอ้ รุ่นใหม่จะใส่เคเลียนะครับ ใส่เคเลียครับด้านหลังจะสูงนะครับ โซ่ด้านหลังครับจะวิ่งสูง โอ้โห โยน โยนโทรศัพท์เลยครับ โอ้ ดูครับตาฝรั่งใจรักจริงๆนะครับ ทำเองครับ แซะดินออกครับ ก็ดูครับท่านผู้ชมครับท่านไหนที่ กำลังสนใจ ศักดิ์พัฒนา ดูครับ สายพานนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับดูครับ โอ้ เสียยุทธครับคนนี้เสียยุทธ <laughs> แย่งไปแล้ว <laughs> คนนี้แย่งไปแล้วครับ <laughs> รอนานแล้วครับ โอ้ คนนี้จะเป็นคนขับวิโคทีมงานพรไพลินนะครับ เอส เค สองร้อยรุ่นแปด รอมาสี่ชั่วโมงแล้วครับยังไม่ได้ล้าง โอ้ นี่ครับ ดูครับ คันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ศักดิ์พัฒนารุ่นเก่า ด้านหลังจะ ไม่ได้ใส่เคเลียนะครับ ส่วนส่วนคันนี้ครับ คันที่ตาฝรั่งกำลังล้างคันนี้จะใส่เคเลียนะครับ ด้านหลังจะสูง เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าเขา สื่อสารกันเข้าใจนะครับ ท่านผู้ชม อืม ดูครับ <laughs> เลือด <laughs> เลือดเลือดเลยครับ ดูครับ ดูครับเขาสื่อสารอะไรกันครับ โอ้ ฟางค่อนข้างที่จะเยอะ วิ่งมาจาก จากอู่เลยครับ มาหนองน้ำใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมหนองน้ำใหญ่ครับ นี่ครับ หนองน้ำ ใหญ่มากครับ ประมาณโลกว่าๆนะครับ วิ่ง ผ่าทุ่งนามาเลย มาดูครับเสียยุทธ ไหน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  โอ้ อันนี้จะเป็นเปิดตู้ด้านหน้าครับเปิดไม่หมด อย่าแกล้งผมนะครับ โอ้ มาดูครับ สามคันนะครับ ทีมงานนี้ รถเทรลเลอร์ก็สีเขียวครับ เขียวยกทีมครับ ดูครับ แกะไม่ออกครับ โอ้ แน่นครับ น่าจะทั้งวันครับวันนี้ นี่นะ ว้าว เรียบร้อย เปียกเลยครับ อาการเป็นไงครับ ก็ดูครับท่านผู้ชมครับ นั่นๆแกล้งกันแล้วครับแกล้งกันแล้วครับพี่น้อง น่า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 ไปแล้ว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  ไปแล้ว
ฉีดวัคซีนยุ่งเสียวเด้อน เอาติดเชื้อแล้วเด้อเดี๋ยว
ก็ดูครับท่านผู้ชมครับ โอ้คันนี้ เป็นคันใหม่ครับตาฝรั่งลุยเองครับ อืมไม่ออก ไม่ออกครับ ใจรักครับ โอ้ลมแรงมากครับ รุ่นนี้ เวทเกตครับเวทเกตไม่ต้องใส่ครับ เทอร์โบ สมส่วนพอดี สมส่วนครับ ลมไม่มากเกินไปครับ โอ้ ลุยเองเลยครับตาฝรั่ง ใจแล้วครับ รุ่นใหม่ก็พัฒนาขึ้นมาครับ control เดินหน้าถอยหลังจะอยู่ อยู่ข้างๆครับอยู่ อยู่ขวามือนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ต่างกันยังไงครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ control จะอยู่ข้างๆนะครับนี่อยู่ตรงนี้นี่ control จะอยู่ข้างๆ ส่วน ส่วนรุ่นเก่าจะอยู่ตรงกลางนะครับ control เดินหน้าถอยหลังครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ ดู ก็ส่วนช่วงล่างครับต่างกันยังไง ดูครับ ดู ต่างกันตรงไหน โอ้ ดูครับ โคลนเต็มเลย น่าจะล้างทั้งวันครับวันนี้ เสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูครับ สูตรลมครับนี่ครับจะเป็นสูตรพิเศษของ นี่ครับจะเจาะเจาะลมข้างหน้าครับนี่ จะเจาะ ตู้ช่องดูดลมครับนี่ เจาะข้างหน้าเลย เวลาวิ่งมาปุ๊บ ดูดลมจากข้างหน้าเป่าเข้าเลยครับ ส่วนด้านข้างๆก็ไว้เปิดอีกส่วนหนึ่งครับ ข้างๆครับมีที่ดึงเปิดครับ จะเป็นปั๊มครับ ออกหรือยังนี่ <laughs> ดินครับดินเข้าไปตัน ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปหนึ่งครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องเปี๊ยกสกุลแก้วด้วยนะครับ คันนี้ล้าง เริ่มสะอาดแล้วครับ ล้างก่อนแล้วครับคันนี้